สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัย เนตรนพรนะครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆ ยื่นคำร้องขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อทำการบังคับคดีกับที่ดินของจำเลย เนื่องจากจำเลยผิดสัญญาประนีประนอมยอมความ คือไม่ไปจดทะเบียนไถ่ถอนจำนองและชำระเงินคืนให้กับโจทก์ตามกำหนดเวลาที่ระบุไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ หลังจากที่โจทก์ได้ไปรอจำเลยณสำนักงานที่ดินจนหมดเวลาทำการแล้ว โจทก์ก็ได้ขอให้เจ้าพนักงานที่ดิน บันทึกรายละเอียดว่าโจทก์ได้มาติดต่อเพื่อรอ การไถ่ถอนจำนองจากจำเลย จนกระทั่งหมดเวลาทำการแล้ว และเจ้าพนักงานที่ดินก็ได้ทำบันทึกไว้ให้นะครับ ในลักษณะของคำขอเบ็ดเตล็ดเรื่องการ ผิดนัด ไถ่ถอนจำนองนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราได้เอกสารจากสำนักงานที่ดินมาแล้ว ก็จะนำมาประกอบกับคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อจะได้ดำเนินการบังคับคดี ทำการยึดที่ดิน ที่ จำเลยจดทะเบียนจำนองไว้ เพื่อนำออกขายทอดตลาดแล้วก็นำเงินมาชำระหนี้ให้กับโจทก์ตามคำพิพากษาพร้อมด้วยดอกเบี้ยต่อไปนะครับ ครับเริ่มต้น เราก็จะไปที่ หน้าจอของระบบ Efiling นะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอ Efiling แล้วของผมเนี่ยที่มันมีแถบเหลืองๆคือใบอนุญาตผมใกล้จะหมดอายุ แล้วภายในเดือนตุลานี้นะครับ วันที่ทำคลิปนี้เนี่ยอยู่ในเดือนสิงหาคม ทางระบบก็เลยแจ้งเตือนว่าให้ผมทำการอัปโหลดหรือว่าอัปเดตใบอนุญาตทนายความที่ต่ออายุแล้วให้เรียบร้อยนะครับยังพอมีเวลานะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอหลักของระบบ Efiling แล้วนะครับ ก็ ให้ไปเลือกที่ช่องยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ เมื่อเรา เลือกที่คำร้องคำขอทำคำแถลง ก็จะมีเมนูย่อยนะครับ ให้เราเลือกที่ด้านล่างสุดคือคำร้องคำขอทำแถลงอื่นๆ ตรงนี้นะครับ คำร้องคำขอคำแถลงอื่นๆครับ เมื่อเราคลิกลงไปนะครับ ระบบก็จะสู่หน้าจอยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ เราก็จะ เลือกชื่อศาลนะครับ แล้วก็ประเภทคดี แล้วก็ใส่หมายเลขคดีดำลงไปนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะยื่นที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ ครับเมื่อเราใส่หมายเลขคดีดำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเลือกที่ ค้นหาตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกที่ค้นหาระบบก็จะแจ้งรายการคดีให้เราทราบด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ รายการคดีด้านล่างนี้ เราก็จะมีหมายเลขคดีนะครับ เราก็คลิกที่หมายเลขคดีนะครับ ระบบก็จะไปสู่หน้าจอยื่นคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ให้เราระบุรายละเอียดของคำร้องคำขอคำแถลงตรงนี้นะครับ โดยเลือกประเภทของเอกสารก็คือคำร้องนะครับ ชื่อเรื่องเราก็ให้ระบุลงไปว่าเรื่องอะไรนะครับ เราก็อันนี้คือขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ แล้วก็ให้เลือกชื่อคู่ความด้วยนะครับ ให้เราติ๊กตรงชื่อคู่ความด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างจนถึง เอกสารแนบนะครับ เอกสารแนบนี้เนี่ย เราก็จะทำคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี พร้อมทั้งแนบ สำเนาคำขอเบ็ดเตล็ดที่เราได้รับมาจากสำนักงานที่ดินนะครับ แนบไปด้วยเพื่อเป็นหลักฐานว่า จำเลยผิดนัดตามที่ระบุไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความจริงนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับเอกสารตรงนี้ให้เราทำเป็น PDF ทั้งหมดนะครับ แล้วลงชื่อให้เรียบร้อย เราก็เลือกที่คลิกที่เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์แล้ว ก็จะทำการอัปโหลดต่อไปนะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ไฟล์ก็จะมา อยู่ในช่องตรงกลางนี้นะครับ เราก็จะทำการอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะดำเนินการ ยืนยันตรงนี้นะครับ ก็ให้เราตรวจดูไฟล์ ที่เราอัปโหลดไปแล้วนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องเราก็สามารถทำการลบไฟล์ออกได้ในแท็บตรงลบไฟล์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราตรวจดูไฟล์เรียบร้อยแล้ว เห็นว่าถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการยืนยันได้เลยนะครับ คลิกที่ยืนยันด้านล่างนะครับ ระบบจะสอบถามการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกที่ตกลง จะดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการคลิกตกลงอีกครั้งหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินตรงนี้นะครับ เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อในการตรวจสอบหมายเลขอ้างอิงในภายหลังนะครับ เราก็คลิกที่พิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนะครับ แล้วก็ อาจจะปริ้นมาเป็นเอกสารเลย หรือจะเซฟเป็นไฟล์ PDF เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ครับเมื่อเรา พิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ผมขอ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำร้องขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี สักเล็กน้อยนะครับ คือคำร้องขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนี้นะครับ เราจะต้องระบุรายละเอียดของคำพิพากษาหรือ สัญญาประนีประนอมยอมความโดยย่อนะครับ พร้อมทั้งระบุเหตุที่ฝ่ายจำเลยผิดนัดหรือผิดเงื่อนไขที่ทำให้เราจะต้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ รวมทั้งระบุความเสียหายหรือจำนวนเงินที่ยังไม่ได้รับการชำระหนี้ตามคำพิพากษาหรือตามสัญญาประนีประนอมยอมความด้วยนะครับ เพื่อให้ครบองค์ประกอบ ตามกฎหมายที่ได้บัญญัติไว้นะครับ มิฉะนั้นหากไม่ครบองค์ประกอบในเรื่องของ คำร้องศาลอาจจะมีคำสั่งยกคำร้องได้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ควรจะ เปิดดูตัวบทนะครับแล้วก็ พยายาม ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงมีรายละเอียดในการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อทำการยึดทรัพย์สินของจำเลยนำมาขายทอดตลาดแล้วก็นำเงินมาชำระหนี้ให้กับโจทก์ต่อไปเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราได้ยื่น คำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีไปแล้วนะครับ จากนั้น เมื่อศาลมีคำสั่งแล้วก็จะมี SMS แล้วก็อีเมลแจ้งมานะครับว่าศาลมีคำสั่งแล้วเราก็จะเข้าสู่ระบบ Efiling แล้วก็ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าจอหลักของ Efiling ก็ให้ไปเลือกที่ข้อมูลคดีนะครับตรงนี้นะครับ เลือกข้อมูลคดีนะครับ คลิกลงไปก็จะปรากฏข้อมูลคดีให้เรากรอกรายละเอียดชื่อศาลประเภทคดีแล้วก็หมายเลขคดีดำตามที่เรายื่นขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือกที่ค้นหาตรงนี้นะครับ ระบบก็จะตรวจสอบรายการคดีที่เราค้นหาขึ้นมานะครับมีรายการคดีด้านล่างนะครับ ก็ให้เลือกที่คลิกที่หมายเลขคดีได้เลยครับ ก็จะเจอสารบัญคดีนะครับสารบัญคดีจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรวจหา คำร้องขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏชื่อของ ทนายความผู้ยื่นไว้ด้านหลังนะครับ มีเอกสาร จำนวน 6 แผ่นตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่ไฟล์ PDF ตรงนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบคำสั่งศาลได้นะครับ ซึ่งกรณีของผมหากเราคลิกลงไปก็จะปรากฏ คำร้องที่เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งอยู่ที่หัวมุมซ้ายมือนะครับ จากนั้นเราก็สามารถดาวน์โหลดเก็บมาไว้เป็นหลักฐานนะครับ หรือว่าเราจะยื่นขอคัดถ่ายโดยการดำเนินการขอคัดถ่ายอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ของผมก็ตรวจสอบแล้วศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ จากนั้นเราก็รอจนกว่า ศาลจะมีหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี แล้วเราก็จะไปติดต่อที่เจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อดำเนินการ ทำการยึดทรัพย์สินของจำเลย เพื่อนำมาขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ให้กับโจทก์ต่อไปครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะกลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ คลิกที่ย้อนกลับตรงนี้ครับ ครับก็จะกลับมาสู่หน้าจอหลักแล้วก็สามารถออกจากระบบได้เลย สำหรับการยื่นคำร้องขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี แล้วก็การติดตามคำสั่งศาลก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ